Qyou คือ Quality for you ตัว Q ก็เหมือนตัว Quality นะคะ for you สินค้าที่ดีๆถึงมือผู้บริโภคนะคะ อันนี้คือเป็นมาตรฐานที่ตั้งใจทำอยู่แล้วว่าทำสินค้าเนี่ยให้ดีๆถึงมือผู้บริโภคด้วยราคาที่ย่อมเยาจับต้องได้ไม่แพงนะคะ จุดเด่นของธุรกิจ Qyou นะคะก็คืออย่างแรกเลยสินค้าของของบริษัท Qyou นะคะเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานนะคะและเป็นสินค้าที่มีหลายประเภทหลายกลุ่มนะคะเช่นกลุ่มแรกเลยนะคะที่สมาชิกชอบกันนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มอาหารเสริมนะคะ กลุ่มที่สองก็เป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะกลุ่มที่สามก็จะเป็นอาหารพืชนะซึ่งครอบคลุมทุกกลุ่มของนักธุรกิจที่จะทำได้นะคะ นวัตกรรมหรือการวิจัยต่างๆนะคะเราได้โรงงานที่ได้มาตรฐานสูงนะคะแล้วก็มีนะคะ signature ที่เป็นรูปแบบของ Qyou ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นผลได้ในเวลาที่รวดเร็วนะคะอันนี้คือคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Qyou ค่ะ ธุรกิจ Qyou เนี่ยเป็นธุรกิจเหมือนครอบครัวนะคะโครงสร้างของบริษัทเราคือใหญ่นะคะสมาชิกเข้ามาที่บริษัทเราเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นมีความเป็นกันเองนะคะแผนของบริษัท Qyou เนี่ยเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยไม่เลือกว่าคุณจะอายุเท่าไรนะคะเพศไหนการศึกษาอะไรหรือนะคะคนที่มีอาชีพหลักอยู่แล้วมองธุรกิจ Qyou เป็นอาชีพเสริมได้เลยนะคะและทำได้จริงเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้เลยนะคะ ขณะนี้นะคะบริษัท Qyou นะคะได้ทำการตลาดเชิงรุกทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะเพื่อให้เกิดการรับรู้ในแบรนด์อย่างกว้างขวางทำให้นักธุรกิจเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนี่คือความตั้งใจของ Qyou ค่ะทั้งหมดนี้คือจุดเด่นของบริษัท Qyou ของเราตามสโลแกนที่ว่าจริงใจโปร่งใสสินค้าได้มาตรฐานค่ะ